สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูสรุปล่างกันวันนี้ พรุ่งนี้สรุปบนจบรอวัน ตอนเย็นพรุ่งนี้รู้ผล ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า เออ มาดูกันเลย เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว หกคลิป หกสุด หก หก หกสูตร เต็ม สรุปตัดเลย ตัดออกไปเลย สีดำตัดเนาะ ห้าหกหนึ่ง แม่เราตัวนี้ เจ็ดแปด หนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง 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 มีแปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเก้าหนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้าสาม แปดเก้า เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดมาหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง มีหนึ่ง ห้าสองหนึ่ง ห้าสามมีหนึ่ง สองสามมีหนึ่ง สองสามมีที่หนึ่ง หกสองมีหนึ่ง เออ มีอย่างละหนึ่ง หกสองมีสอง หกสามมีหนึ่ง แปดสองมีหนึ่ง แปดสองมีที่หนึ่ง แปดสามมีหนึ่ง เก้าสองมีหนึ่ง เก้าสามมีหนึ่ง แปดหกมีหนึ่ง เก้าหกมีหนึ่ง เก้าหกก็มีหนึ่ง หนึ่งหกมีที่หนึ่งที่สองที่สาม หกหนึ่งหนึ่งหก มีที่สาม หนึ่งเจ็ดมีหนึ่ง หนึ่งเจ็ดมีที่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งมีหนึ่ง มีสอง ห้าหนึ่งมีสอง ห้าศูนย์มีหนึ่งมีสอง หกศูนย์มีหนึ่งมีสอง ห้าเก้ามีที่หนึ่ง หกแปดก็มีที่หนึ่ง หรือมีที่สอง หกแปดแปดหกมีที่สองแต้ม จบ ได้สามหาง แต้มล่างหรือแต้มบน โอ้ไม่เห็นซ้ำ ได้สามหางหาหาสมุดเลขแต้มมันว่าไปไว้ไหนไม่เจอเลย ใช้ตัวนี้แหละ แปดเจ็ด เก้าเจ็ด หกหนึ่งแต้มสาม มาอันดับสามหาม อันดับสองจะเลือกมาไหม ห้าหนึ่งหกเจ็ดแปด ถ้าแต้มหกมันมานะคะ แต้ม แต้มนี้จะใช้ แสน เอาสมุด เอาไว้ปั๊บปั๊บไม่เห็นครับก็ยังทับวะ ต้องใช้ตัวนี้แหละ แสนคือศูนย์ สิบคือเก้า หน่วยคือหก บวกหนึ่งสิบได้หก เก้าสองสี่แต้ม แต่รู้เนาะแต้มสูตรแต้มนี่นี่ มันชนที่หนึ่งหกสองหกสามหก สี่หก เหลือตัวเดียวก็มาหก แต้มตัวเดียวก็คือหมื่น คูณสี่บวกร้อย เท่ากับหกตัวเดียว เอามาเขียนตัวนี้ซื้ออย่างละ มาเขียนใส่ทำไมใส่แต้มมาหก เก้าสองสี่ ห้าสี่ยี่สิบ ร้อยคือหก สูตรแต้มตัวเดียวมันมาที่หก ชนที่หกเยอะชนที่อยู่หกหมดลองมาเจ็ด หกกับเจ็ดนะแต้ม อันนี้ตัวรอง ชนสามอันนี้ชนทั้งหมดเลย แต้มหกก็คือห้าตัวเดียว เออได้สองตัวคือเก้าเจ็ด ห้าหนึ่ง มันเข้าแต้มหกนะคะ หกเจ็ดตัวนี้แต้มเจ็ดแต้มรอง ตัวนี้เจ็ดแต้มรอง แปดนี้เป็นห้าห้าไม่มี แต้มห้าไม่มีเลย แต้มห้าไม่มีเลย หกเจ็ดแต้มเจ็ดแต้มเจ็ดไม่มีแต่มันโซนอีกสามสูตรนะ หกหนึ่งแต่มันไม่มาแล้วมันมาแล้วเนาะ ในแต้มห้าไม่มี ได้สองหาง มีสองหาง เอฟ ซี ชอบก็จัดไปค่ะก็เลื่อนผ่านนะคะ เขาแต้มสองหางแต้มหกเลยนี่ อันนี้สูตรแต้มตัวเดียว <laughs> แต้มตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้บอกสูตรเลย ไม่บอกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าลงลงแล้วก็ลงตามตามคลิปอยู่ตลอดเลยนี่ แต้มหก เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้หกห้าบวกหนึ่งก็ได้หก แต้มหกในงวดที่แล้วแต้มเจ็ดนะ แต่ลองมันคือเจ็ดนะคะ เจ็ดก็มันมีสองห้า แต้มเจ็ดมันมีสองห้ามี แต่ส่วนมากนะคะ คลิปที่แรก คลิปที่แรกนี่มันจะเข้าตลอดเลยเพราะว่า คลิปคลิปที่มันเข้าแล้วจะมาลงทีแรกเลย คลิปที่แรกๆนี่นะ เอาที่มันมันเข้ามาลงเลยนี่มันมาชนที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ ต้องกลับตัวอยู่แล้วเนาะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองหาง อันนี้มันไม่เข้าแต้ม ใครชอบก็จัดไป อันนี้ไม่เข้าแต้มแต่มันได้ หกหนึ่งมันมาแล้วมันไม่มาอีกหรอกเอาห้าหนึ่งแทน เพราะมันเข้าแต้มอยู่ แต้มหก เจ็ดมันไม่มีในสูตรนี้ดิสูตรเต็ม หกเจ็ดหกเจ็ดนี่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านสองหางเน้นๆล่างอย่างเดียวนะคะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดกันไว้ มันได้เต็มมันเต็มห้ามันไม่เข้าเต็มมันไม่มี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแค่วัยรุ่น ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า